อันแน่เดี๋ยวกินเดี๋ยวเราออนไลน์ครับ มาดูเขาหาปลา
ปลาในนี้มีครับปลา
เอาโอเค ไปดูปลากันดีกว่า อยากดูเลยเนี่ยโอ้ปลาเยอะนะ
อย่าอย่าไปถ่ายรูปคนข้างล่าง เดี๋ยวจะอาย
ไปไปลงในอินเทอร์เน็ตหน่อย โอ้ นี่ได้เยอะนะนี่ โอ้ปลาสลิดเยอะเลยเนี่ย
ครับผม
โอ้ นี่ครับ มีปลาสลิดด้วย
อ่าแป๊บเดียว
นี่นี่คือมันอยู่ตามใต้ต้นใต้รากไม้ใช่ป่ะพี่
นะ ใช่ครับ
โอ้โห นี่ เยอะนะ โอ้ปลาสลิดเต็มเลยไม่น่าเชื่อเลยครับ อันนี้เป็นบ่อธรรมชาตินะ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติครับ พี่เขาหยุดกันก็เลยมา หาปลากัน ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้ดูดีกว่า คนที่ไม่เคยเห็น นี่ได้ดูไว้ เด็กๆเคยพี่แบบนี้ไปกับพ่อผมเคย
เราถ่ายรูปจะทำง้อสิ
<laughs> ทำรอเลย
โหไอ้บ้าเอ้ย
หนาว
ไอ้บ้ามึงจะถ่ายรูปติดหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ่ะดูบรรยากาศครับน่าสนุกนะ
นะ มึงจะถ่ายรูปติดเปล่าก็ไม่รู้
นี่ถ้า นี่นี่ถ้าผมแต่งตัวแบบพี่เขานี่
อุตส่าห์จอดรถสไกล
ผมจะลงไปเลย จะลงไปช่วยพี่ก่อนเลย โอ้ไฟ
ได้เลยได้เลย
ดูดูพี่เขาหาก่อน
อันนี้ป้าปลานะ
นี่เป็นบรรยากาศริมคลองแถวแถวนครปฐมครับ ผมมาถ่ายคลิปไปดูให้ดู อันนี้ปลาคดีเยอะมากๆเลยนี่ เต็มเลย แต่ข้างในนี้ก็น่าจะมีพวกปลาสลิด พี่อย่างนี้ปลาช่อนจะมีไหมหรือว่าจะมีพวกสลิดพวกอะไร
มีมีมีครับ
มีนะ อ่าดูอ่ะ โอ้นี่ โอ้โหนี่ เวลาเขาจับได้นี่คือเขาจะโยนมาที่นี่เลย นี่
ตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่นะ
สี่ตัวโลอ่ะ
โอ้ นี่ครับสลิดธรรมชาติเลย
ค่ะ
ดูนี่อย่างพี่พี่เปิดเปิดฝาให้ดูหน่อยได้ปะมันมองไม่ถนัด นี่ครับ ดูพี่เขามานั่งรอเก็บปลาอยู่ด้านบนที่เหลือนั่นหาปลาข้างล่างเยอะ
ไอตัวใหญ่มันโดดหนีไงถ้า
เนาะเยอะนะ
ใส่ข้างล่าง
โอ้โหเยอะมากเลยปลาสลงสลิด
หกทีเดียว ไอ้บ้าเอ้ยเมื่อวานนี้เสียไปหมดตัวแล้วหกทีเดียว
เนี่ยอย่างเงี้ยโลสองร้อยตัวใหญ่
อืมพี่เดี๋ยวขอถ่ายแล้วได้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 นี่นี่นี่ เล็กๆนี่หากับพ่อบ่อยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้หาแล้ว
ๆอ๋อ ปลากระดี่หากินง่ายเพราะถ้ามืดๆอ่ะ
นี่ครับธรรมชาติล้วนๆเลย นี่ครับถ้าแถวบ้านนอกยังมีกรุงเทพไม่มีแล้วครับตอนนี้
เออเอาเอาไว้ใต้น้ำก็ได้ตีนน่ะ
ไปดูตรงนี้ พี่เขาหาดีกว่า
ตีนเอาไว้ใต้น้ำนะอย่ามาบนคอเลย
อืม
เดี๋ยวมันจะเจ็บแหม เดี๋ยวผมก็จะคุยกันสนุกอย่างนั้นนะ
อืมไม่ไหนพี่ตามสบายพี่เลยผมอยากดู
เอออยู่ข้างล่างเขาเตะไม่ถึงอยู่แล้ว
นี่ผ่านไปแล้วนะเห็นพี่หาเลยรถจอดนู่นเลยเดินมาดูเลย
ผมยังว่าใครเดินมา
โหเล็กๆไปหาปลาพ่ออย่างนี้เลย
ตอนเด็กๆก็สนุกนี้
อ่า นี่คือกอเดียวเหรอพี่เหรอ
ก็เดี๋ยว
กอโอ้โหกอเดียวเยอะนะ
โยนเลย
อ๋อนี่
นู้น นู้นอีกนี่
อ๋อโอ้โหเยอะนะ
นั่นรอบแรก
เอ้า
รอบที่สองยัง
อ๋อรอบนี่ไหนอันนี้รอบที่สองใช่ไหม
ลงไปเนี่ย
นี่รอบที่สอง
อ๋อนี่รอบสองแล้วรอบแรกไม่นั่น
รอบแรกในถังนั่นน่ะ
โอ้เยอะนะนี่เราผมซูมให้ดูเยอะ โอ้ใช้ได้ครับแถวบ้านผมนี่ปลาชุมอย่างนี้นี่เอง แต่ไม่เคยลงมาหาเลย
ตรงนู้น
สำหรับคนที่ดูคลิปการหาปลาผมนี่ก็คือประมาณว่าบ้านผมนี่ก็เยอะนะแต่ว่าไม่ใช่บ่อเลี้ยงส่วนใหญ่ผมไม่ชอบไปถ่ายบ่อเลี้ยงผมจะถ่ายแบบที่เขาหาธรรมชาติแบบนี้เลย
มาของเนี่ย
นี่ครับ ร้อนๆนี่กำลังดีเลยดูใส่เสื้อยังไม่ได้ปลดเลย นี่เป็นหนึ่งทางกลับมาจากพม่านะ
ไปอีกที่
ชุดนี้ชุดเดิมเลยถ้าใครจำได้ก็จะรู้ว่า <laughs> ผมใส่ชุดเดิมมาเกือบสิบวัน ดูดูพี่เขาหาปลา จริงไง เนี่ยเราชอบดูปลามีปลาอะไรบ้างแถวบ้านเรากระดีสลิด เยอะ สลิดนี่ก็ค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวดูพี่เขาตัด ไอ้ต้นหญ้าหมด แล้วก็ ดูดีว่าในแหนี่จะมีเท่าไหร่ พี่เวลาเอาแหนี่คือพี่เอาแห
ดึง
คือพี่ตัดก่อนแล้วเอาแหล้อมใช่ไหม อ๋อลืมมา
โอ้โห
อะไรไปว่าวอเตอร์นี่แม่ป่าไม่เอา
อะไรอะไร อ๋อ
โยนค่อยๆเดี๋ยวปลาหมด
ไปจะตอบไหม เออ
<laughs> เนี่ย
เออ
เวลาเขาหาปลาเนี่ยก็คุยสนุกนะถ้าเกิดเครียดนี่คงไม่สนุกดีอ่ะผมมาดูฝั่งนี้มั้ง
เราอย่าไปซีเรียสมัน
ใช่
ป่าไม่เอาจะเอาอะไรวะเอางู
ไอ้เล็กมึงก็ติดหน้ากล้องมาเยอะนะ
<laughs> อ่ะสวยเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าโอเค
ถ่ายรูปติดหรือเปล่ากันไหม
เนี่ยสนุกดีนะเล็กๆนี่ผมชอบมากเลยเวลาออกมาหาปลาพองอย่างนี้เลย
เอาเทียบ ดูไปจับปลาแล้ว
ปลาอีกแล้ว
อืม
จับปลาแต่ละตัวมันลำบากใจนี่พี่เล็กดูไหม นี่เกลื่อนเลยนี่
ข้างหลังนี่เล็ก
ได้ ได้ เนี่ย ต้องทำตัวนี้เอาเอากัน นี่ตัวนึง
เอาสี่เซนมาเอาห้าเซน
ได้นี่ตัวนึง
นะ
เฮ้ย
พี่กระดี่พี่ไปทำอะไรกินกันนะเป็นกระดี่อย่างเงี้ยสับปะ อ๋อสับนะ
แกงผัดเผ็ดทอดมัน
เฮ้ยปูปู
อ๋อ
เอาปูป่ะ
แกงป่าก็อร่อย
ปูมันอยู่ไอ้นี่มันขาดออกหมดเลย
อ๋อเหรอ
อืม
เหลือสามตัว
ไม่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 อ้อมหรอก
ออก
สลิดนี่ทอดไหม ถ้าสลิดตัวใหญ่น่าจะไปทอดพวกแกงก็ได้นะแต่กระดี่น่าจะสับ
อืมเอาเอา เฮ้ยดึงยากินก่อนเถอะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไร
อวน
อวน
อวนใช่ไหม
อวนค่ะ
อ๋ออวนเนาะ อย่างนี้เรียกว่าอวนนะ ผมก็คิดไม่ออกเห็นในทะเลไม่คิดว่าจะเป็นอวนแบบนี้ไงเพราะว่าปกติจะแห่ใช่ไหมอะไรเงี้ย
ถ้าคนทางเหนือเขาเรียกอะไรวะเรียกด่าง
เนาะ
คนทางเหนือเขาเรียกด่าง
เนี่ยดึงมาต้องดูว่ามีปลาเปล่า
ไม่ใช่เรียกอวนเรียกด่าง เอาด่างมาล้อม
อืม
นั่นเขา
เดี๋ยวผมจะดูตอนเอาหญ้าขึ้นหมดว่าจะมีข้างในไหม
ได้เป็นปลาไปอยู่ที่
ไอ้ไอ้ไอ้หรือปลาไม่กลัวเนี่ยนะเขามานะ ถ่ายรูปเสร็จเขาจะเอาไปแจ้งตำรวจนะ
โอ้ ตำรวจจะมาจับข้อหาอะไรพี่
พยายามฆ่า
<laughs> พยายามฆ่านะ
ปลา
ฆ่าปลาฆ่าปู
ไอ้เล็กไอ้เล็กไม่ชวนไม่มานี่
ฮะ
อ๋อนี่
ไม่มา
ไม่มาทำได้
โอ้ไม่มาบ้านนี้โคตรนานนะกู
ด้วยพาด้วย
เนี่ย
ว่าเล็ก
มาทำโมย
ด้วยต้อยไปวกแรกแล้ว
ใช้อะไรเมื่อก่อนนี่ครูสองคนก็ นะติดอะ
สู้ไม่ไหว
ตั้งกิโล
แล้วเมื่อก่อนไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้สู้ไม่ไหวว่ะ
ห้าสิบกิโลเนี่ยวันอันเนี้ย
อืมเหรอครับ
สองคนแค่นั้นเอง
กระดงกันเลย อ๋อนี่ห้าสิบห้าสิบกว่าโลครับ โอ้โห
ที่ร่วมกับหน้าหัวมาที่
ถือว่าใหญ่อะ
อะไรสามงะอ่ะ
เวลาพี่จ่ายนี่ใช่ป่ะพี่ต้องตัดหญ้าเป็นร่องก่อนแล้วก็ล้อมป่ะ อ๋อคือเขาจะต้องตัดหญ้า
ไป
ได้
สามไปเปล่า
เป็นร่องแล้วเขาก็ล้อมแล้วก็เอาไอ้นี่ช้อนเข้ามา
อ่า
อ๋อผมเคยจำได้อยู่เล็กๆนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่เคยลงอุ้ย
ไปเลยได้ญี่ปุ่นไหม
อันนี้มีงูแล้วพี่
ฮะ
อ๋องูด้วย โอ้งูแล้วนี่โอ้เดี๋ยวพี่แล้วนี่มันตายยังพี่
ตายแล้ว
ตายแล้ว คืออันนี้มันพยายามเลยออกหรือว่าไง
กองโน้นอ่ะ เออแต่ว่าหมอนี่ตัวไม่ใหญ่
โอ้
อืม
ก็ยังเป็นอยู่เลยนะ มันก็ยังดิ้นดิ้นอยู่แต่ว่าพี่บอกตายแล้ว
งูงูสองหัวนะครับไม่ได้
อืม อย่างนี้มันมีพิษป่ะ
มี
นี่เนี่ยมีของผม
งูก้นกบ
อ๋อก้นขมนะไอ้นี่ก้นขมนะโอ้โหนี่ติดตะคันด้วยนี่ก็มา
ปากกัดตูดต่อยได้
แล้วอ๋อปากกาตัวต่อยแล้วงี้พี่เวลาหานี่พี่ไม่เสียวมั้งอะมัน
โอ้ยงูงูตายหมด
ปากมัน ปากมันกัดตูดมันต่อยนะ
งด
โก้กูให้มาปลาไหลออกไม่เอาอ่ะ
อืม
ไว้ย่าง
ดีเยอะนะเว้ยตัวเนี้ย
เฮ้ยไอ้ดี
เนี่ยเดี๋ยวมันก็ล่วงมาเอง
โอ้โหสลิดสลิดเยอะไหม นี่นี่นี่
จับจับ
นี่เวลาดึงขึ้นมาที
เลย
โตจะบัดตีหัว
สลิดสลิด สลิดกับปลากระดีขึ้นเยอะเหมือนกันป๊าบ มันอยู่ใต้
ข้าวเลยทีเนี้ย เอาเข้ามาไว้ใกล้
นี่เรา
เดี๋ยวก็ยกไม่ขึ้นเนี่ย
โอ้ยตะปากก่อนโก้เอาเลยไอ้เหี้ย
ก็ข่าวเลย
เดี๋ยวเดินไปจับยัก
นั่นนะยกขึ้นมาด้วยไอ้นุ่ม
เยอะเหมือนกันนะดึงทีเต็มเลย
หมดยัง โตมาเลย
โอ้โหเยอะเหมือนกันนะ
อ่ะยากันก่อน
อยากขึ้นก่อนนะ เดี๋ยวนั่นก็ตกไป เดี๋ยวตีนอ้วนตกไป
เนี่ยครับใกล้หมดแล้วเดี๋ยวดูจนหมดเราจะให้ดูว่ามีเหลืออีกไหมโอ้โหเยอะนะ
ปลามันห้าคิด
ในกระมังถือว่าเยอะเลยเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆหน่อย
โอ้ยปลาไหลติด
วน
อืม ต้องเอา
วนหมด
สามเซนครึ่งสามเซนแล้วทั่วหมดตัวเลย ปลาไหลโลงต้องร้อยเลยเนอะ เราไม่กินก็ขายด้วย
โอ้ป่าอยู่
นะ
นะ
ป้าอยู่เนี่ยนะ
ไม่กินหรอก
อืม
เขย่าเขย่าโน้นนะเพียบเลยนะข้างล่างอะ
อวนมึงเอาลงมาสิอวนนะ อวนเอาขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวมึงหรือพักลงมาตายหรืออวนไม่ไหว ถึงช่องต่อขั้นต่อดิฮะ
ก็ดึงผักขึ้นไปอีก
เออ
ดึงผักขึ้นไปอีก ไอ้อุ้นวางแล้วก็ปล่อยช่วยกันดึงหน่อย
<laughs> หัวหน้าสั่งครับ <laughs> นี่ หัวหน้าสั่ง
เอาให้ดีไหม
นั่นน่ะไอ้ดีล่นมา
นี่เต็มเลย
พวกเคลียร์มา
พี่ดึงล้มเลยพี่ล้ม พี่ ล้มดึงแล้วล้มเลย หอยพี่กินกันอะไรอย่างเงี้ยหอยโข่งกินได้ปะ
ไปได้กินได้
อ๋อกินได้มั้ยนะ
อ๋อกินได้
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ครับจริง
ไม่เหลืออุดาอุจะกินหมด
ถ้าควันดีๆอร่อยออก
ๆเล็กๆผมเคยกินอยู่ผมจำได้อยู่ว่าต้มอะไรอย่างเงี้ยมันได้กินยัง
ต้องมายำมายำผัดเผ็ดอะไรกันอร่อย
อืม
ต้มน้ำจิ้มอ่ะ
นี่ครับ อืมใช่ใช่
ต้มสุกจะต้องแช่ให้มันคายนี่ป่ะ
อ่ะดึงมาดึงมา
อืม
เอาตรงมา
นั่นน่ะป่าเฮ้ยนะ
ปลากระดีเยอะเหมือนกันนะ
โอ้ยพวกมันจะทิ้งอย่างเงี้ย
ให้คนพิการดึงมันจะตก เลย
ใกล้หมดแล้วครับ ดูพี่เขาลากจนหมดกันแล้วกันนะ คิดว่าแบตน่าจะโอเคอยู่น่าจะยังไม่หมด
นั่นนะป่านะเก็บไว้ปนก่อนนะ
ไม่ต้องตัดนะ
อืม
นะ
ดึงขึ้นไปเลยไม่ต้องตัดเลย โอ้โหทอดไว้
บัง
โอ้ยแบตช่อนเลยเหรอ
อันนี้โอ้โอ้โอ้
โอ้พี่วันนี้จับปลาช่อนออกไหม อุ้ย
เฮ้ย
ช่อนโดดเต็มเลยนี่พอใกล้หมดแล้วช่อนโดดนี่นี่
นั่นน่ะ
พี่เล็ก
อ๋อพอใกล้หมดปลาช่อนจะโดด
ทอดนี่
พี่เล็กนะ
เงิน
นี่ปลาช่อนอ๋อปลาช่อนเริ่มโดดแล้วเพราะมันจะหมดแล้ว
เอ้ขึ้นโดนโดนโดน
นี่
ก็โยกจับอันนี้ขึ้น
โอ้ปลาช่อนเยอะนี่ก็ช่อนโดดนี่ก็ช่อนโดด
นู่นกระชอนนู่นน่ะ
มาจังมาจังมา
อ๋อ
อันนี้ก็
นี่โดดไม่นี่ติดอวนแล้ว
ยาวขึ้นไปหมด
อยากขึ้นกันเร็ว
โอ้
ไปเป็นไร
นี่ครับปลาช่อนพี่ดูหน่อย พี่ตัวแค่ไหนดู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 หน่อยนะอ๋อมีในถุงนี้ใช่ไหม นี่ครับปลาช่อนมีไหนนี่นี่คือช่อนเลยป่ะ เดี๋ยวพี่ขอดูถุงช่อน
ปลาช่อนกับกบ
อ๋อมีกบด้วยเหรอ
มีตัว กบนา
โอ้โห พี่จับกบให้ผมดูหน่อยได้ป่ะ จับมาหน่อยนะ
เนี่ยเดี๋ยวมันโดดหนีแล้วเมื่อกี้เขา
โอ้
มันหนีไปตั้งหลายหนแล้ว
นี่ครับ
เนี่ย
ผมจับให้ดูโอ้โอ้โห กบตัวใหญ่มากโอ้โหนี่
กบนา
โอ้กบนาครับโอ้โหตัวใหญ่ นี่ครับกบนาเต็มติดเลยแล้วก็ปลาชงปลาช่อนดูดิเยอะมากๆเลย
ช่อนตัวใหญ่ก็มีข้างล่าง
อุ้ย
ว้าย
โอ้ย
ดูดานไม่ได้
เดี๋ยวโดนด่าอ่ะอ่าโอเคพี่ผมฝากแว่นแป๊บนึง
ได้ได้ได้
ขอไปดูต่อโอ้สุดยอดครับ ปลาช่อนกบนาได้หมด เนี่ยนานๆจะได้ดูแบบนี้พี่โอ้โหไอช่อนเยอะช่อนเยอะ
เฮ้ยไอ้จอนโอ้โหเฮ้ยตัวไปเริ่มเลย
จับก่อนจับก่อน
มีตัวเล็กเว้ย
ไม่เล็กเลย
ตัวคาดเล็กไว้กันพอต้องเดี๋ยวรวมทีเดียวเลย
โอ้นี่ครับ
รวมทีเดียวเลย
ไปแห่เดี๋ยวมันแห่เดี๋ยวมันแห่
คนที่ไม่เคยดูต้องดูครับเวลาเรามาล่างอย่างนี้โอ้โหท่านี้ปลาเยอะอยู่แถวบ้านผมยังใช้ได้อยู่มันติดคลองในตรงนู้นคลองชน
เฮ้ยยกยก ยก มอน
เล็กหันหลังขึ้นมานั่งนน
นี่ครับใกล้หมดแล้วปลาเริ่มออก
พี่เล็กหันหลัง
ครับ
นี่
ตรงนี้เนี่ยขึ้นหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงเดี๋ยวดึงค่อยค่อย
ใจเย็น
นี่กำลังปลาขยักกิ้งไปเนาะ
ฝาติดอยู่นั่นเอาออก
ยังมีอีกไอ้ฉันยังมีอีก ไอ้ดีแบบนี้
ดูดูพี่เขาหา
เดี๋ยวจับเจียช่วงไอ้ชาติ
เพราะมันยาวอยู่นู่นเลยต้องไล่มา
จับเจียช่วง คุมมาก่อนเล็ก คุมมาก่อน
นี่พี่เอารถมาหาปลานู่นจอดอยู่ข้างคลอง
ไปช่วยทางโน้นไปช่วยทางไอ้ชาติมาชาติมาแล้ว
นะ คลองนี้มันไม่ได้คลองเลี้ยงอ่ะเขาก็ปล่อยใครมาหากินก็ได้ครับไม่มีปัญหาตรงนี้
เอาวางวะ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  วางวะ ตัดหัวก่อน
อีกช่วง
อ๋อ คืออ๋อพี่ต้องดึงดึงดึงให้มันมารวมด้วยหรือพี่ต้องงัดให้มันมา
นาทีละ
อ๋องัดเทช่วงนะผมไปดูตรงพี่ของเริ่มงัดดีกว่า
จับลงอ่างจับขึ้นมาบนนี้มันตายหมดมันแห้ง
เนี่ยกำลังงัดมาเลย วันนี้คลิปนี้หลายนาทีนะสิบสาม โอเคดูกันยาวๆครับ ได้บรรยากาศด้วยโอ้เวลาประมาณเที่ยงเที่ยงแล้ว โอ้โห
ยัง ให้เขาดูทีละท่อนหนึ่ง
ลงไปที่
อืมเขาต้องค่อยๆลื้อลื้อตรงตีน
โอ้ยต้องตี
ลงไปดิ
ลงเหี้ยอะไรเน่า
นี่เขาเรียกอยู่
อ่าการ
ดูกบพี่พี่พี่ขอขอถ่ายรูปหน่อยกี้ลืมไม่ได้ถ่าย
การการ
โอ้โหกบกบนี่ตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวมันโดดหนี
มาดมให้ดู โอ้โห
อุ้ยโดดมันเตรียมโดดเลยเห็นปะอุ้ยเห็นไหมมันโดด
อืม
นี่อ่ะมันโดดจะออกแล้ว
โอ้โห
เร็วเห็นยัง
เดี๋ยวนะพี่ดอน
ครับครับเก็บครับเก็บ
กบใหญ่นะ อืมมันเดี๋ยวต้องจับก่อนเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อน
ไอ้นั่นน่ะ
โอ้ยแป๊บนึง แต่พี่ผมถ่ายลงเน็ตนะ
อืม
เดี๋ยวมันโดดไปนะ
อืม พี่พี่เลื่อนเลื่อนถุงลงมา
ใช่ป่ะ
กระดูกปลานะ
เฮ้ย เฮ้ย ใช่ป่ะ
โอเคได้ได้โอเคสวยเลย
ทำไมอ่ะ ทำไมเจ้าป่า
จับน้อยดิ มีจับจับ
ขอบคุณครับพี่ปิด อ่ะ ดูต่อ
เออตอนนี้ต้องบ้า มีกดเลย เดี๋ยว นั่นแหละเอาตรงที่
ให้ไปตลบไปดิ
ไปขึ้นที่ตรงที่นั่นแหละเออ
เอาเอา
เอานี่มันนั่นว่าอ้วนไปสุดท้าย บอกแล้วหรือหรือให้ เอาแล้วเอาอวนสี่ตัวนี่หรือตาย
มันจะเยอะตอน
เนี่ยดึงยากก็ไปสิ
ไอช่อนนี่มันจะเยอะตอนที่เราลื้อนี่ขึ้นมาหมดเลยป่ะพี่หรือว่าตอนโดดขึ้นมา
ดึงยากก็ไปโน่นโน่น
เขายุ่งอยู่วะเดี๋ยว ดูดูก่อนดูดู
ยอม
อ่าลองดึงหญ้าก่อน
อะไรเนาะขึ้นไม่ได้
อ๋อต้องดึงหญ้ามาไม่งั้นปลามันหลุด
ก็อ้วนก็ติดเนี่ยแหละ
เออเออเนี่ยพวกให้ต้องต้องทีแรกเลย
เนี่ยมันปลามันอยู่นี่
เขาเลยเขาเลย มันตาย
ปลา ตอบถึงหมอมา
อะไรต่อมา อ๋อหุ่นเลย
อุ้ยขาด อย่าดึงอย่าดึง ต่อขาดนะ
ไม่ได้ เห็นไม่ได้เหรอ
นั่นไอ้ลิดไอ้ลิดนั่นนะไอ้มืออะไร
มีตอร้านนะ
นะ
อืมเขาไล่มาอย่างนี้นี่เอง เขาไล่เอาเอาขาขึ้นมาเอาเอาตีนแห่ขึ้นมา มันจะได้ไม่หลุด
อ๋อเลยแล้ว
เยอะยัง
เลยแล้ว ข้ายันเลยนี่
โอ้ปลาสลิด
ลิดลิดลิดนะ
นี่ตัวอะไรตัวช้อนช้อนมีตัว
ช้อนมีทำหนู
นี่ตรงนี้
นี่
เราเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ช้อนตัวใหญ่
นี่แรงดีที่ตัวนี้แหละ
อย่าดึง เอาขี้ยา
มันเหลือน้อยถึงแรงดี
นี่ตัวปลา
อืม เห็นใจ
อ่าเดี๋ยวโทรกลับถ่ายวิดีโออยู่ ฮัลโหล
ช้อนของกูโดนได้อีก
ไอ้สจเขาบอกว่าเดี๋ยวรื้อเสร็จไป เอาค่าเหนื่อยที่
อย่าดึงอย่าดึงมากอย่างนั้น
บอกนี่
จอจออะไรวะ
ที่ไอ้สจที่ ไม่รู้เลยจะตบเลย เดินมา
อะไรมึงก็จะตบกูอย่างเดียวเลยจะเตะ
เดินมา ที่รอรอ
ยังมีคนเล่าว่าอุ้ย
โอ้สลิดตัวใหญ่เว้ย
ผมรอไม่ได้ด้วย
พุ่งมันปื๊ดเลย
นอนปะตัวเป็นเล็ก สองตัวอิ่มแล้วนะ
มันอยู่ใต้ข้างใต้เยอะเหมือนกัน
ยังไม่หมดแต่ยังมี
นี่นะอ๋อ อืมเขาเรียกว่าเป็นช่วงๆนี่เอง
เฮ้ย ไปแกะไอ้ไหลออก
ไหลบ้านเมืองงู ไอ้กูแกะให้เอาบ้าง
ย่างรอบ
ไอ้ย่างล็อกหนังนี่
ย่างกรอบหน่อย
โอ้ปลากระดีเยอะเลย
ย่าง มันเผ็ดจริง
กินบ้าง
ออกกันที่
กบ กบนี่ไม่มีเฮ้ยเล็กป่านะป่าโต้ ตาฟาดนะ
ปล่อย
ฮะ
จับอีกนะ
เออปล่อยปล่อยมาเดี๋ยวมันจะไม่โต
เรื่องงูยังไม่มีอ่ะจับเลย
เฮ้ยปลาเนี่ย
ป้าเอาหวัดดีดิ
พอดี
มึงไม่หวัดดีไปก่อนนะป่า ก็ขับป่าทิ้งไปเมื่อกี้ ก็บอกป่า
แค่กับกูคนเดียวแล้ว
โอ้สลิดยังอยู่นะแต่ใต้
เนี่ย
จ้อง
เยอะจริงเลย
โอ้ยพันมันเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพันหมด
เฮ้ยหอยหอยอะ
ครับไอ้นี่ไว้ตัวย่อย
มีตัวใหญ่
นี่ตัวย่อยนะ
นั่นน่ะ
ใช่ไหม ว่าอยู่ได้สวยค่อยว่า
ดีสุดยอดเลย
อืมดีหม้อด้วย
นี่หมอ
ดีหม้อด้วยอืม ไอ้นี่นางพูดไม่ได้นะ
ไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวไปใจจัง มาเถอะ
อ้าว
มาเถอะ
ว่า
โบกเลย
เออ ตลก
เดี๋ยว
สองโบกเลยอะฮะร้องสองโบกเลย
จะโบกไอ้แก่ฮะ
ทิ้งกันบ้างก็ได้ไหม
ตีแผลปล่อยไว้อยู่นะ
เออกินน้ำเขาเอาไหม
อ๋อนี่ก็ไล่มาทีละส่วนนะเดี๋ยวตรงนี้ จะมีไอช่อนอยู่ที่มันหลงอยู่เมื่อกี้
เปลี่ยนแผนจับไป
ไม่แน่ใจว่า
อ่ะ
แบตจะหมดหรือเปล่านะพอดีไม่ได้เปลี่ยนถ่าน
เฮ้ยลากขึ้นบนก่อนมาหน่อย
ดีเอา
ไอ้ที่ยาวไว้ดิ
เออดีเลย
อ่า
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับใจเย็นใจเย็น ใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อยโอ้
ลากเยอะแยะ
โอ้ เต็ม เข้าข้างล่างเข้าข้างล่าง
อ่า เฮ้ยเอาตีนขึ้นมาระวังนะ
เอ๊ะ นี่มันติดนี่ โอเค แล้วก็ตัดต้น ตัดแล้วเราก็ ดีกันกู นี่เยอะมาก
อันนี้น้ำลึกกว่าพี่เมื่อกี้ลึกปะ
นู่น ช้อนหนีออก นู่นคาบอยู่
ไอช่อนน่าจะไปเนาะ
นู่นเขาอยู่หนูแล้วไม่เห็น
อ๋อกี้ไม่โดนอยู่ตรงนู้นตัว
เออหยุดเลยฮะ เอาอีกฝั่ง
นี่ครับเขาก็ค่อยไล่ขึ้นมา
แล้วไปซื้อเอ็นใหม่เอ็นมันหยาบหยาบง่ายกว่า
นี้น้อยนะหวังว่าแบตคงอยู่นะ แต่มันวิ่งมาชนคอ นี่มันเพลินนะ เวลาได้นี่แบ่งกันนะพี่หรือว่าไปกินด้วยกันเนี่ย
อ๋อแบ่งกันค่ะ
อ๋อแบ่งกันนะ
ค่ะ
นี่ครับ ว่าสลิดนี่ก็ใช้ได้เยอะมากๆเลยสลิด
ปลาสลิดตัวใหญ่
อืมสลิดเยอะด้วยนะ
เยอะ
นี่ครับผมให้ดูหยิบให้ดูหนึ่งตัวตัวใหญ่จริงๆนะ
ใหญ่
ใหญ่พอๆกับมือเลย
สี่ตัวโลอะ
อืม เยอะครับตรงนี้ยังแล้วก็มีในตะเตในกระป๋องก็อยู่ในถังเยอะเลย
ในถัง
ถือว่าอุ้ยถือว่าตัวใหญ่เลยเนี่ย
ใหญ่
ดูดิ อืม
โลสองร้อยกว่าเนี่ย
แต่บ้านนี้สลิดไม่ได้
สมมุติว่าเราตากแดดเดียวอะ
อืมครับ
ไปทำไปขายตลาดอะ
ครับ
ไปยืนมองเขาขาย
สลิดไม่ได้เลี้ยงนะสลิดธรรมชาติเลยโอ้โห
ธรรมชาติ
หากินยาก งี้โอ้โห เยอะครับไปดูต่อ
ยังไม่เคยมองหน้าคนเลย เดี๋ยวเจ็บเจ็บให้มันเตียนมันก็เวียนกลับมาที่เดิมอีก
อืม
วันนี้ปลาลิดหน่อย
ไกล โอ้สลิดข้างบน เห็นไปแล้วหนึ่งตัวตัวใหญ่ ช่วยกันเลยอยู่ครับ
ทอดมือได้มือเนาะ มือได้เท้า เต็มเลย ตัวใหญ่เลย
กินปลา ทอดเลย
อ่า อ่าใส่อย่างนี้
แล้วต้องพุ่งนะ เอาละว่า
เออ
เอาละมึง
พวกหลายไม่ใจว่า
อย่างนี้นะเอาละมึง
ตายเลยนะ แน่นแน่น เออต้มต้มแล้วมาคั่ว
หมดไหม หมดแล้ว หมดเลย
โอเคไปเลย เฮ้ยดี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 
นี่ครับที่เขาลื้อมานี่
เทไปเอาช้อน
หญ้าเต็มเลยเหลือท่อนสุดท้าย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เนี่ยเหลือท่อนสุดท้ายน่าจะ แบตน่าจะหมดพอดีเลยผม
ว่าเขาดู เป็นรอ
ป่า
เฮ้ยเอาขึ้นมา
เนี่ยนี่ท่อนสุดท้าย นี่ครับ วัดที่ช่อนที่ตรงนี้เลยว่าเยอะไม่เยอะ
ติดแล้ว
นะ
ตัวหกไปแล้วแหละ
เดี๋ยวพาฉันว่า
โอ้ มือเปื้อนเลย ให้ดูครับว่าไอช่อนตัวเมื่อกี้จะอยู่ป่ะ <laughs> อยู่ไหมพี่ไอช่อนอยู่เอออยู่อยู่อยู่นี่ ช่อนอยู่นี่ ช่อนนี่เขาต้องเรียกว่าออกมาก่อนเลย อืมก็ตัวโอเคอะ ใช้ได้
เอาก็
ครับ
เดี๋ยวเอาก็
เดินมานี่
ว้าว
โอ้นี่ตลาดแดงเนี่ยเล็กเต้
ลอง
<laughs> ลุงแกล้ง <laughs> ลุงแกล้งผมมาเนี่ย <laughs> ลุงแกล้งผมก็ดูดิโยนอันนี้มาใส่ผมเลย ไม่เป็นไรลุงล้อเล่นแซวเล่น
ลืมไม่ได้แกล้ง
เฮ้ย
อะไร
ตู้ตู้
ปลากระดีนี่
ไม่ไหวหรอก
ปลากระดีเยอะ
กูทิ้งงานนะเนี่ย
เออมานี่
เตา
ปล่อยในตู้
เออไหนพี่ขอดูเต่าหน่อยขอขอดูหน่อย
ปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อยเดี๋ยวผมขอดูหน่อยโอ้เต่ายังได้เลย
นะเออไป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 เลยไปไปเลย
นี่ครับ เต่ายังได้เลยดูดิ แสดงว่าโอ้โหที่นี่ค่อนข้างจะโอเคเลยอุดมดีสมบูรณ์